ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์โรงเรียนของเราตั้งอยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์
บริหารงานโดย นายประเสริฐสันทอง ผู้อำนวยการ และนางสาวกาญจนาวงศ์ที่มารัตน์รองผู้อำนวยการครับ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สามสิบสอง คน ที่พร้อมจะดูแลและให้ความรู้นักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน สี่ร้อยแปดสิบแปด คน
เราบริหารจัดการโรงเรียนโดยใช้ บี พี เอส Plus S Model ซึ่งมุ่งเน้นการปฏิบัติที่ดีที่สุด การบริหารแบบมีส่วนร่วม และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชามาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ความมุ่งมั่นนี้ได้ส่งผลให้โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์มีผลงานและความภาคภูมิใจมากมาย
ด้านสถานศึกษา เราผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากลที่บริหารจัดการตามเกณฑ์คุณภาพระดับ โอ เบค คิว เอ ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ได้รับรางวัลคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบค สเปเชียล ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและด้านภาษาจีน ได้รับรางวัลชนะเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่อง สาม ปี โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ สุขาดี มีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ได้รับรางวัลระดับดีเด่น การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช และมีผลคะแนนประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับผ่านดีเยี่ยม ด้วยคะแนนสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด คะแนน
ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นายประเสริฐสันทอง ผู้อำนวยการของเราได้รับรางวัลชนะเลิศ ผู้บริหารสถานศึกษา ด้านส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นางสาวกาญจนาวงศ์ที่มารัตน์ได้รับโล่รางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ด้านจิตอาสา เนื่องในงานวันครู ครั้งที่ หกสิบเก้า อำเภอรัตนบุรี นางจิรัญญาเชิดลำ และนางสาวธัญรัตน์ยาเงิน ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรม สร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวนิรบลอนุกูล ได้รับรางวัลสุดยอดครูมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สาขาวิชาภาษาจีน นางรัชดาพรศรีทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับยอดเยี่ยม ครูผู้สอนด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยรูปแบบเทคนิคการสอนผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน แอล เอส สพมสุรินทร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูของเราผ่านการประเมินจากครุสภาให้เป็น Model Teacher ในโครงการ พี แอล ซี ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับเกียรติบัตร Smart Teacher สพมสุรินทร์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน
ด้านนักเรียน นักเรียนของเราล้วนมีความสามารถเป็นที่ประจักษ์ในหลากหลายเวที ด้านวิชาการได้รับรางวัล เก้า เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน จากการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และ สอง เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง จากการแข่งขัน เอ แมท ในรายการ สุรินทร์ Logic Game สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศ นายถาปนพัฒน์ บุญมั่น ได้รับรางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ สิบสอง การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย รายการ Winter Championship Board Game สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศ
เด็กหญิงอนุสรณ์ใจดี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันสุนทรพจน์และความสามารถพิเศษทางวัฒนธรรมจีน ค้นฟ้าคว้าดาวครั้งที่ สิบเอ็ด จัดโดยโรงเรียนระยองวิทยาคม จังหวัดระยอง และเข้ารอบชิงชนะเลิศ การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ และการแข่งขันภาษาและวัฒนธรรมจีนแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยรางวัลสถานกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่ ครั้งที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดเชียงใหม่
ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สพมสุรินทร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง เราได้รับรางวัลรวม เจ็ด เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง
ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของเราสามารถสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ในคณะและสถาบันชั้นนำได้มากมาย อาทิคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะวรรณศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ รวมถึงรุ่นพี่ที่กำลังศึกษาในมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆของประเทศ
สวัสดีครับ ผมนายสรยุทธสุมา เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ครับ วันนี้ผมก็อยากมาขอบคุณโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ที่ทำให้ผมได้มายืนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะครุศาสตร์แห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวศิวรัตน์โอชาค่ะ เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นปีที่ สี่ คณะพยาบาลศาสตร์ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชนกันต์เสียงหวาน ศิษย์เก่าโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม คณะวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ สาขา ความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริญญาแสงทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนารีรัตน์แดงกันลันค่ะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ เป็นศิษย์เก่าจบจากโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์ คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนกค่ะ
ผลจากการบริหารจัดการศึกษาตามแนวทางโรงเรียนมาตรฐานสากล และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์พัฒนาการศึกษาของนักเรียนอย่างมีคุณภาพ
ทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม เรียนรู้อย่างมีความสุข ค้นพบความสามารถของตนเอง พร้อมจบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เพื่อการศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพสุจริตในอนาคตต่อไป